บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักทีเดียว โอ้ยเย็นสบายจังเลย ฮกหลงสดชื่น แม้แต่เสียงนกเสียงกาก็สดชื่นเหมือนกันในบันไดเศรษฐีค่ะ ดีอกดีใจกันแม้แต่คนแม้แต่ดอกไม้ ทางนี้ก็แคปซูล่าดูดซับค่ะ สดชื่นกันทุกคนนะคะ อันนี้ก็ปริกน้ำค้างเขียวสวย หลังจากที่ไม่ค่อยได้น้ำ เสียเขียวสวย เขียวสวย อันนี้เป็น โอ้โห ใบปรุประเลย อันนี้เขาเรียกว่า ต้นเศรษฐีเงินหนาค่ะ เงินหนามากๆเลย เป็นวูดเป็นแหว่ง เพราะว่าไม่ค่อยได้รดน้ำ ต้นใหญ่พอสมควรเลยค่ะ อาโกนิมา เมื่อวานก็มีลูกค้าเอาอาโกนิมามาให้ เป็นสีเขียวเข้ม อันนี้จำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่ก่อนราคาจะสูงมาก เป็นใบด่าง ถ้าใบที่ไม่ด่างเขาเรียกว่าหยกเขียว อันนี้ก็ต้นกระเป๋าเงินนะคะ ต้นกระเป๋าเงินต้นนี้สมบูรณ์มาก ถ้าออกดอกมาเป็นสีขาวนะคะ ถัดไปทางนู้นก็เป็นน้องๆแคคตัส สีสวยๆ ฮกหลง สีสวยๆ ต้นนี้ก็เป็นรูปทรงที่มหัศจรรย์ ตรงที่ดอกของเขาจะมีไหมคะ เหมือนนกเลยค่ะ จนเขา เขาชื่อนกน้อย เอ๊ะ ชื่ออะไรกันแน่ ค่ะเนี่ย ต้น ต้นนกน้อยเนี่ยแหละค่ะ ตระกูลเดียวกันกับสะแยกหรือกวักเงินกวักทองค่ะ เนี่ย นี่คือดอกของเขานะคะ มหัศจรรย์ดีนะคะ